นวันนี้เราจะมิกเสียงนะครับใช้เพลงจากฝั่งเวียงนะครับผมเสียงแค้นแทนใจนะครับของน้องสิริพรน,นะครับคัฟเวอร์นะครับลองลองฟังกันนะครับผมสบายดีไหมสบายดีมื้อนี้พงขาวกัสซีมาคัฟเวอร์เพลงเสียงแค้นแทนใจของเอริออมุกดะวันสันติพรเป็นคนงามนะคนงามโอ้ยเปล่าเลยคือบึนอ้นแล้วเนาะจับว่างลูก 难以忘。